อ่ะนะคะทุกคนสวัสดีนะคะคลิปเปิดครบรอบหนึ่งปี anniversary เตรียมต้อนรับการหมดตัวนะคะ <laughs> หมดตัวของจริงนะคะเดี๋ยวไปดูดีกว่าการอัญเชิญนะก็จะมีในส่วนของนะคะมีเอ็กซ์ซง exclusive ด้วยนะ นี่มาแล้วมาเลยมาแล้วมารับนะคะอันนี้ก็น่าจะเปิดเดี๋ยวฉันเปิดให้เอามาสักตัวหนึ่งนะเออพวกตัว exclusive นี่ต้องเป็นของเราแล้วก็บาตันนี่ไงเออคล้ายจริงๆนะคะ เหมือนเกมที่เรารักนะคะ <laughs> เออเกมที่รักเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดละกันเดี๋ยวจะเปิด ตู้ละสิบโลเลยแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าไปถลุงตู้ไหนกันนะคะน่าจะตู้นี้แหละนะเพราะว่าสิบโลแรกมันจะอันนี้นะ อันนี้มันซื้อด้วยอันนี้ได้ไหมอ่ะ ซื้อไม่ได้หรอ exclusive นี่ต้องเติมตังค์ปะ ใช่ปะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวหน่อยดี อุ๊ยอันอุ๊ยอันนี้หนึ่งอันแทนสิบโลเลยเหรอ โอ้ ถ้าส้มก็คือหกนะคะ ส้มอุ้ยส้มอันนี้ส้มไม่ใช่ทองนะอันนี้ส้ม อุ้ย เอ้า อุ้ยออกเลยแม่ exclusive ว้ายมันต้องออกหกดาวสองรอบนะมันถึงจะการันตีตัวที่สามให้ exclusive ไหม ไม่ใช่นะคะ ใช่ป่าวะ ใช่อ้าวอุ้ยช่วงนี้หมานมากเปิดสิบโลออกเวอร์
お前が現れたことは
อุ้ย อุ้ยอะไรอะของฟรีเวอร์ยังไม่ตอนที่เสียเงินเหรอเรื่องนี้
ことだ。
เห็นไหมสิบโลมันก็มีอยู่จริง อุ้ยชีตังเมงป้องรวยว่าจะไม่หวนสาธุ แทแหลกดาเรื่องดี
あんたに名前を聞かれたら。
อุ้ยได้ได้นางนี่ด้วยดีนะคะเพน เลิศ
早離れろよ。
ครบแล้วข้ามเลยนะคะเพราะว่าที่เหลือไม่มีอะไรแล้วนะโอ้ ว้ายได้แล้วอีกตัวนี้ออกยากมากอีกตัวนี้ไม่สี่ดาวสักทีนะ เออว้ายเปิดมาก็เอฟเลยนะคะเลือกดีโอ้เลิศเห็นไหมสิบโลลี คุณสนุกเดี๋ยวค่อยไปนะคะ อ๋อมันให้ฟรีเหรอ เออเลิศเลิศเลิศ ปังปัง อันไหนตู้นี้ด้วยนะคะ เออสิบโลแรกมันจะการันตีห้าดาวถึงหกดาวขึ้นไปนะแน่นอนเลย แต่ปกติมันไม่ค่อยโดนหกดาวนะหรือว่ามันการันตีอยู่แล้ววะ ใช่ไหมอาร์สิบโลนะคะอันนี้หวานหวานหนึ่งแมตช์ดิ ทองไหมส้มไหมเออ หุยอันนี้ก็ส้มอันนี้ก็ส้มเหมือนกัน อุ้ย อันนี้ก็ส้มนะ อุ้ยถ้าทองมันจะไม่ใช่แบบนี้นะคะว้ายหกดาวสองตัวติดเลยเหรอเจ้าแม่หัว โอ้ย หน้าตู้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 
旅の終点は明
เออ อุ้ยฉันจะประสบความสำเร็จครบรอบหนึ่งปีอย่างนั้นหรอ
なる。
ใช่เปล่าวะ หมาป่าไม่ใช่
俺を訪ねてくる
จบแล้วอุ้ยอันนี้ห้าดาวนี่ไม่ใช่หกดาวนะคะ
思いもし
โอ้ไม่ใช่หกดาวยังยังยังไม่ถึง
葉や花びらで敵を倒します。
ยังไม่ถึงนะคะยังหกดาว มายัง ห้าตัวเปล่าวะอิลูมินาติเหรอใครวะ อุ้ยว้าวได้อีกแล้วเหรอว้าว
しばらく会わねえうちに俺を忘れちまったか。
ว้ายประสบความสำเร็จเวอร์ อุ้ย
次は戦場で会いてえ。
อุ้ยน่ากลัวมากเลยเจ้าแม่หัวเจ้าพ่อป๊อปว้ายตายแล้วสาธุโดพันเต
本当の
อะไรอ่ะน่ากลัวมาก อุ้ยอภินิหารครบรอบหนึ่งปีหรอหรือว่ามันการันตีอยู่แล้วสิบโลแรก เรื่องนี้ เอ้ยเธอแรงมากนะเรื่องนี้ไม่แตกหรือยังเนี่ย ดีใจจนไม่แตกเวอร์นะว้ายอะไรขนาดขนาดนั้นนะ เฮ้ยน่ากลัวกันเป็นนาเรื่องนี้ตอแหลหรือเปล่าเนี่ยสิบโลแรกการันตีปะเนี่ย ไม่นะหลังจากอัญเชิญอัปเดตนะการันตีออเรียนหกดาวภายในสิบโลแรกนะเออ หูหรอว่ามันตอแหลวะมันหกดาวสิบโลแรกหรือเปล่า มันเวอร์ไปนะเธอ เออการันตีเปล่าวะหลอกกระเทยหรือเปล่าเนี่ย ตอแหลนะไม่เห็นบอกเลยเธอว่าการันตีหกดาว ดังนั้นการพยายามอัญเชิญหลอกข้อมูลเราเร็ว ว้ายประสบความหมดเลยรอบนี้ เปิด เปิดอันนี้ไหมอันนี้สีทองอันนี้เก็บไว้นะคะว่าฉันเก็บทองไว้ให้นางอีซีแดนนะคะตัวที่เราต้องมีนะ อืมนี่ไม่เปิดนะคะจริงก็เปิดทีละสิบก็ได้นะคะแต่ไม่เปิดหรอก เปลืองนะฉันจะเก็บไว้ให้นางอีซี่เท่านั้นไม่เปลี่ยนแปลง มันการันตีเลยเหรอ อ่ะนอกไหนๆเกมก็แจกร้อยโลฉันว่ามาถลุงไปเลยดีกว่านะคะให้มันหกดาวไปเลยหกดาวตัวแรกของไอดีเรานะคะเรื่องนี้ เออเรียบร้อยห้าดาวสี่โลร้องไห้อะไรหรออุ้ยแรกนะ อ่ะเดี๋ยวมากดเลยนะคะถลุงถลุงไปเลยยาวๆนะคะคลิปนี้ป่ะ ส้มเท่านั้น โอ้ยอันนี้ทองนะทองเป็นห้าดาวนะ เออ ลุ้นห้าดาวแล้วที่เหลือก็กดข้ามเลยนะคะเพราะว่าเราได้ครบหมดแล้วสามดาวสี่ดาว เออมาถล่มกับ Exclusive ตัวนี้มันก็น่าเล่นเหมือนกันนะแล้วฉันเป็น
勘違いしないでよね。
main ทีมสายฟ้านะคะ <laughs> ทีมสายฟ้าคุณลดสำหรับฉันนะฉันให้โนหนึ่งในไอดีของฉัน ทีมอื่นรู้สึกว่ามันบุดๆไปหน่อย
小さき種たちよ。
ไม่รู้สิฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะเปรี้ยงป้างเท่าไหร่แต่ที่แต่จริงๆเทคนิคมันก็เล่นเหมือนเหมือนกันทุกทีมแหละนะ
はじめまして。
言えよ。
สีแดงอนาถสุดนะคะฉันพูดเลย เดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมห้าดาวมันไปไหนแล้วล่ะ
私はチャンドラセ。
รุ่นห้าดาวอ่ะ ห้าดาวเหมือนได้ครบยังก็ยังไม่ค่อยครบใครอีกแล้วนะ ปลาหมึกเหรอปลาหมึกดีเอ๊ะปลาหมึกหกดาวแล้วเปล่าวะ ปลาหมึกเหมือนจะห้าดาวแปลกๆแล้วยังก็ไม่รู้ ออกตัวสุดท้ายสภาพ เออเลิศโนหนึ่ง number one เนี่ยพวก conver auto conver ต้องเก็บให้ได้นะทุกคน โอ้ อะอีกสักตัวไหมอีกสักตัวก็พอใจละไม่ต้องหกหรอก จบแล้ว ข้าม ม่วงก็คือข้ามนะคะทุกคน <laughs> ม่วงก็คือข้าม หรออย่างที่พูดเป๊ะหรอมันรอซื้อแล้วหรอ ฮัลโหลไปเลยหมดตัวไปเลย ร้อยโลฟรีว่ะ ไหน โอ้ยทองอย่างเดียวไม่ส้มเลยฉันว่านะมันการันตีแล้วล่ะอุ้ยทองสองอุ้ยทองสองก็ดีอยู่
国境パトロール隊の
สาธุเลยนะหลุดหลุดแม็กกี้เถอะขอร้องหลุดหกดาวอ่ะอยากได้แม็กกี้มากนะคะคือชีวิตเนี้ยเกมเนี้ยแม็กกี้คือ
リアだよ。ここが巨像なの？
feel แบบ เอส พี ฮิกังเออไม่ใช่ เอส พี อะไรอ่ะ เอส พี ชื่ออะไรวะคางูยะอะไรพวกปั่นไฟอ่ะมันจำเป็นนะ
はじめまして。
จริงขอได้ไหมอ่ะหลุดหกดาวขอ
私はバーバリー。
easy dance ได้หรือเปล่า เบเวอรี่ก็ดีนะคะ ทำหกดาวได้ยิ่งดีนะคะครบ
雇ってくださいますか？
ดี auto conver นะ เลียเลียมากสิบโลฟรีได้สีม่วงอ้าวเห็นไหมไม่การันตีนะตอนนี้ไม่ลุ้นหน้าตู้นะลุ้นตัวไม่มี <laughs> ฉันอยากได้ เธอคือถ้ามันได้ปุ๊บทีมแดงฉันมันจะสมบูรณ์แบบแบบว่า ทุกทีมสมบูรณ์หมดเลยอะ เกมนี้ตัวที่สำคัญไม่ใช่ damage นะ ต้องหา conver ให้ได้นะ มันมี conver คือไม่มีช่องเล่นนะคะไม่มีช่องเล่นเท่ากับไม่ได้โจมตีนะคะแรงแค่ไหนก็อยู่ง่อยอยู่ตรงนั้นแหละนะคะ ต้ม ไปดูหน่อยสีหมดแล้วมั้ง ส้มไปไหนวะ ไว้มาแล้วนี่ไงส้ม หน้าตู้หน้าตู้ห้าสิบห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อุ้ยมีห้าดาวด้วยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นแบบ feel แบบเขาควายนะคะตาสัญลักษณ์
人生があなたに与えるものはすべてを。
ถ้าขึ้นอิลูมินาหรือเปล่าเหมือนจะอยู่แก๊งอิลูมินานะคะเออ
ご招待ありがとうございます。
อิลูไหม ใช่อิลูมินาติกเขาควายเขาควายไหมย่าใช่ เลิศเออตัวที่สองนะคะไม่หลุดอุ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีอยู่จริง เฮ้ยและอียี่หลันจะล่ะอุ้ยเธอมาดวงดีนี้แล้วยี่หลันหลุดก็คือเวนนะ เราเหลือนัดสื่อกับยี่หลันนะคะที่เราต้องไปเปิดหา
ラビさん。
เหลือห้าดาวอยู่ตัวหนึ่ง ไว้ complete แล้วอันนี้ใครอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็มีแล้วนะคะรู้สึกว่าเหมือนจะครบแล้วมั้งห้าดาว หกดาวเลยไหมคะทุกคนเออ ส้มหวานหวานส้มหนึ่งแมทได้แล้วนะสามดาว สามดาวโอเคละเพราะว่า ได้ skill เปิดฉากแล้วนะคะเปิดมาเริ่มไกล skill ได้เลยถือว่าโอเค number one ส้มไหนเปิดหกดาวไปเลยไหมเปิดให้เลยเปิดให้หมดเลยนะคะ ยังไงมันก็แบบนะแจกฟรีอยู่แล้วส้มไหม ทองอ่ะทองทองก็โอเค น่าจะครบแล้วแหละนะห้าดาวฉันอะ มันออกห้าดาวบ่อยเพราะฉันเป็นคนชอบกดสิบโลทุกตู้ใหม่
コマンド検証。
เออใช่ไหมล่ะหวนหวน หวนหวนเหงาอีกแล้วเหรอ
早い花びらでも敵を倒せま。
ครบรอบหนึ่งปีทั้งทีก็จัดเต็มไปเลยค่ะหนูรักจัดใจ
ハロー、豪華よ。お届
หนูรักจัดเต็มนะวันนี้
あんたが巨像の管理人か。
จบจบขนาดกิจกรรมที่แล้วฉันยังไม่เล่นเลยอ่ะฉันเล่นเอาเพจเสร็จแล้วฉันไม่เล่นกิจกรรมย่อยอ่ะฉันขี้เกียจมากเลยนะ ใครอ่ะ
もうちょっとこっち。
อ๋ออันนี้ก็มีแล้วมีอา
貴族。
ปลดดาวสุดๆนะ ฉันไปเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมีสองตัวนี่หว่าอ้าว ใครอีกตัวนึงอ่ะ อ๋ออีเฮียคนนี้เหรอ บูทุกตัว ตู้นี้ ปลดดาวแล้วกันเผื่อจะเก่งอ่ะเหลืออีกสองรอบนะคะ มา มาเหรอ ส้มไหมคะ ส้มไหน นี่ไม่ส้มข้ามค่ะ <laughs> เออส้มอีกนะส้มหวานหวานเออ ส้มอีกส้มหวานหวาน อะไรดวงดีมากของเกียวเอาลบไปแล้วเหรอ โหไม่รอร้อยโลล่ะคุณเลือกหน้า โมโหใช่ไหม ส้มอีกแล้วส้มอีกแล้วหน้าตู้ตัวที่สามหรือเปล่าเอ๊ยยังไงนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่จริงหรือเปล่า โอ้สองทองด้วย ถ้าเป็นอิลูมินานี่ก็คือนะ ฉันพูดเลยนะ
ソロって言います。
อิลูมินาเปล่าอยากได้ easy แดนน่ะจริงนะจริงๆอยากได้ easy มากเลยเนี่ยหกดาวนะคอนเวอร์แดง หกดาว
うわ、信じらんない。
หุยได้แล้วหรอส้มไหนคะส้มอีก ส้มอีกมึง ส้มอีกอย่างส้มไม่ได้อีกดาส้มไม่พอ
早い花びらでも敵を倒せますが。
มันมันอยู่ไหนล่ะสามตัวสุดท้ายเลยเหรอ
紙とペンで
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะหลุดไหมเราไม่หลุดมาสองรอบแล้วนะอิลูมินาไหมอิลูมินาไม่หลุด
影の
โอ้ยหลุด <laughs> อิลูมินาหลุดโอ้ยอีไว
未来の傾向の代表。
เออหลุดแล้วนะคะตัวแรกของเรา
我が名はラス。
ตัว ถ้าหลุดสองรอบอะ
従えば、
หกดาวครั้งที่สามการันตีนะคะ
あんたの前途は有望よ。
อืม ไว้ก็เก่งนะหลุดแล้วว่า ไม่เป็นไรนะคะดาวสี่มันไม่จำเป็นเท่าไหร่
雇ってくださいますか？
ปกติหกดาวมันจะสำคัญที่ดาวสามกับดาวหกนะ อืม ใครวะเนี่ย หุยมังกร
なんか用か小僧。
อ๋อทากิ
くだらねえ依頼はか。
มีแล้วอ่ะโกกิแป้งโกกิ ไม่เชื่อคำพูดฉันร้อยโลนี่ต้องเล่นกิจกรรมหรอรวมๆแล้วได้ร้อยใช่รวมๆแล้วได้ร้อยโลนะแต่ว่าต้องเก็บทุกคอนเทนต์ของนางที่มางมาตอนเนี้ย เออคิดว่าน่าจะร้อยโลอ่ะครบนะคะทุกคน ประสบความเวอร์ อันนี้อะไรอ่ะ เปิดไหมอีกสักสิบไหม <laughs> เปิดสักสิบแบตตู้นี้เออ ตู้นี้มีครบหมดแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อะไรเก็บไว้นะฉันรอเธอและนางคอนเวอร์อีซี่มันเลมาสองครั้งเองปีที่แล้วปีนี้มันยังไม่มาเลยนะ มาเดี๋ยวฉันรอถลุงนะคะรถเร็วอันนี้เก็บไว้ สีทองต้องเก็บไว้ถลุงใยคอนเวอร์แดงเท่านั้น ต้องเอาให้ได้อะเอาให้ออกอะฉันพูดเลยนะถ้ามันมาน่ะ พลาดแล้วพลาดเลยนะ บ้าหรือเปล่าเกมเปิดมาสองปีรีรีแค่สองครั้งเองแถมปีนี้ยังไม่มาสักรอบเลยคนอื่นก็คือมาลงตู้แบบโอ้โหเวียนว่ายตายเกิดแปดร้อยห้าสิบล้านรอบ สภาพ เย่เธอนี่ หกดาวคืออะไร หกดาวลดคู่ดาวนะก็ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ฉันว่าจำเป็นแค่ดาวสามก็พอแล้ว อืม ถ้าจะไปเปิดหกเลยก็ป่าอยู่แต่มันตัว Exclusive เนาะมาแล้วมาเลยนะคะทำก็ดี โอเค number one นะ ประสบความค่ะเดี๋ยวฉันก็จะทำนางละกันเดี๋ยวจะพักทีมไม้ไว้ก่อน อืม นะคะอ่ะประมาณนี้ละกันกาชาอ่ะเฟสแรกละกันเวลายังเหลือนะเออถ้าก่อนตู้ออกแล้วมีเพชรอีกเราก็จะเจอกันต่อนะคะกับยายชื่ออะไรนะเนี่ยเดี๋ยวนี้มันชื่ออะไรอุ้ยน้องคณะน้องคณะให้เราอ่ะเธอ นางไรฮาร์ดนะคะเออเดี๋ยวเจอกันใหม่ part สองค่ะเอออีกยี่สิบวันเจอกัน